สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Born of the Gods นะครับ
อ๋อโอเคครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวป้าเปิดให้ก่อนนะอ่า
เนี่ย
อ่าแป๊บนึงนะลูก
อยากได้แลขอแบบ
เออ
แลสักสองสามการ์ดก็ยังดีอะ
อืม แต่จะบอกว่า ชุดเนี้ยการ์ดมันราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
รอ
เออชุดนี้การ์ดอาจจะแบบ
มาเปิดกันเลยนะครับการ์ดอาร์ต
อ๋อ
หมาป่าเดียวดาย
ไหนโอเคอ่า การ์ดชุดนี้ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะก็เลยอ่ะไม่เป็นไร แต่ขอให้ได้ฟอยล์ดีๆนะลูก
ครับ
อืมโอเค อืมโอเค
เหยี่ยวมีสีขา มีหางด้วย
อืมเหยี่ยวอะไรมีตีขากิฟฟินเหรออ๋อ
มันก็หัวเหมือนเหยี่ยวครับ
อืม
ตัวอะไรไม่รู้ครับ
อืมโอเคโอเค อืมโอเคมา โอเคโอเค อืมโอเคโอเค
กาแล็กซี่หรือเปล่า
อืมอ๋อโอเคมา
โรลลิเกอร์
อืมโอเคได้ได้ได้
แสงสวยมากเลยครับ
อืม อ๋อโอเคมาต่อนะลูก
โหกาแล็กซี่มาอีกแล้ว
อืมกาแล็กซี่เหรออ่ะ
ขอโทษ
ไหนทำไม โอเคอ่ะมา อืมโอเคลูกมา
ดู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 
อืมมาตรงกลางนิดนึงอ่ะแต่ไม่เป็นไร
อ่ะ เอามา
ได้แล้วล่ะได้แล้วล่ะ แต่ว่าชิวๆหลุดเฟรมไปนิดนึงนะ ชิวๆต้องเหยียบตัวมาก่อนนิดนึงเออแต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรจะจบแล้วโอเคมา
ใบสุดท้ายครับ
อืม
การ์ดแลนนะครับ
อืม
ไม่มีเลยไม่มีฟอยล์เลย
อืมเกลือใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
สำหรับวันนี้นะครับก็ เพียงเท่านี้นะครับใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ